เสียชีวิตแล้ว 12 รายเหตุไฟไหม้บ่อนปอยเปตเศร้าส่วนใหญ่เป็นพนักงานคนไทย อัปเดตเหตุไฟไหม้บ่อนปอยเปต แกรนด์ไดมอนด์พบผู้เสียชีวิตแล้ว 12 ราย บาดเจ็บกว่า 50 รายสูญหายอีก 8 พบส่วนใหญ่เป็นพนักงานคนไทยเจ้าหน้าที่ควบคุมเพลิงได้แล้วแต่ยังคงฉีดน้ำไม่ให้ปะทุ จากกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้บ่อนคาสิโนแกรนด์ไดมอนด์ซิตี้โฮเทลแอนด์คาสิโน ซึ่งเป็นบ่อนคาสิโนชื่อดังในฝั่งปอยเปตซึ่งอยู่ห่างด่านตม.อรัญประเทศจังหวัดสระแก้วประมาณ 200 เมตรตั้งแต่เมื่อเวลา 2 นาฬิกาที่ผ่านมา หน่วยกู้ภัยและหน่วยกู้ชีพพร้อมรถน้ำและรถดับเพลิงจากจังหวัดสระแก้วระดมเข้าไปช่วยเหลืออย่างเต็มที่เนื่องจากเพลิงได้ลุกลามขยายเป็นวงกว้าง ล่าสุดเมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ที่ห้องประชุมชั้น 2 ด่านพรมแดนคลองลึก อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว นายประพันธ์จันไทยศรี นายด่านศุลกากรอรัญประเทศจังหวัดสระแก้วในฐานะ ประธานช่องทางพร้อมด้วยพันตำรวจเอกรุ่งทองมน ผู้กำกับตม.จังหวัดสระแก้ว พันตำรวจเอกพัฒนชัยพมรพิบูล ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรคลองลึกจังหวัดสระแก้ว พันเอกอนุพงษ์มูลบรรจบ ผบชค.กรมทพ.13 ผู้บังคับการชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 13 ได้เรียกประชุมด่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยด่านศุลกากรอรัญประเทศ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้ว สถานีตำรวจภูธรคลองลึก อำเภออรัญประเทศ ชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 13 โรงพยาบาลอรัญประเทศ สำนักงานประสานงานชายแดนไทย กัมพูชา ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสระแก้ว และเทศบาลเมืองประเทศจัดตั้งศูนย์ประสานงานให้ความช่วยเหลือคนไทยผู้ประสบภัยเพลิงไหม้ปอยเปตกัมพูชา ซึ่งทางศูนย์ประสานงานให้ความช่วยเหลือคนไทยผู้ประสบภัยเพลิงไหม้ปอยเปตกัมพูชา ได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชาว่ากรณีเพลิงไหม้บ่อนคาสิโนแกรนด์ไดมอนด์ ขณะนี้ตรวจสอบแล้วพบมีผู้เสียชีวิตจำนวน 11 รายบาดเจ็บ 53 รายและสูญหาย 8 ราย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพนักงานคนไทยซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังคงระดมค้นหาและช่วยเหลือผู้สูญหายในพื้นที่เพลิงไหม้ซึ่งเริ่มเบาบางลงแล้ว ส่วนกรณีผู้บาดเจ็บคนไทยที่ถูกส่งเข้ามารักษาในประเทศไทยประกอบด้วยที่รบอรัญประเทศ 4 ราย รบวัฒนานคร 3 ราย รบสมเด็จพระยุพราชสระแก้ว 2 ราย และโรงพยาบาลค่ายสุรสิงหนาทจำนวน 5 รายโดยมีผู้เสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาลจำนวน 1 ราย